วันนี้ท่านจะได้พบกับบ้านที่มีชื่อว่า Organic farm house เรียบง่าย อิสระ พอเพียง บ้านที่มีความเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติ บ้านที่ทำให้ความรู้สึกถึงการผ่อนคลายของชีวิตจริงๆ และนี่ก็คือบ้านที่ก่อให้เกิดกิจกรรม และความสัมพันธ์ภายในครอบครัวที่มากขึ้น ลองมาฟังแนวคิดดีๆ จากบ้านหลังนี้กันเลย
วันนี้เรามีโปรเจกต์หนึ่งนะครับ อยากมานำเสนอให้ฟังนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่เราออกแบบตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้เลยอยากมารีวิวให้ฟังนะครับ บ้านชื่อว่าบ้าน Organic farm house นะครับคอนเซ็ปต์ของบ้านนี้ก็คือจะเป็นบ้านสวนโมเดิร์นซึ่งด้านหน้าปลูกผักออร์แกนิก แล้วก็ด้านหลังติดริมแม่น้ำสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำได้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับ ว่ามีพื้นที่ อยู่แปลงหนึ่งนะครับ ประมาณ 1,700 ตารางเมตรนะครับ หรือประมาณไร่นิดๆนะครับ หลังจากที่เราไปดูนะครับก็คือแบบพื้นที่ตรงนั้นเป็นที่ที่สวยมาก ด้านหน้าติดถนน แล้วก็ส่วนด้านหลังจะติดริมแม่น้ำซึ่งจุดนี้จะสามารถดีไซน์อะไรได้เยอะมากนะครับ ทางลูกค้านะครับ อยากให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านพักผ่อนสำหรับวันเสาร์อาทิตย์ ลูกค้าเป็นคู่ภรรยาสามีหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็มีพ่อกับแม่ที่เป็นผู้สูงอายุด้วยนะครับ อยากมีกิจกรรมร่วมกันนะปลูกผักเลี้ยงสัตว์ปลูกไม้ผล แล้วก็อยากให้ตัวบ้านดูมีความผ่อนคลาย สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ลูกค้าอยากได้บ้านโมเดิร์น แล้วก็อยากได้บ้านสวนในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นโจทย์ของทางดีไซเนอร์ของเรานะครับ ก็คือว่าจะทำยังไงให้2สไตล์นี้มาอยู่รวมกันให้ได้ โดยที่ไม่เยอะเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไป มีความพอดีแล้วก็ความสวยงามครับ หลังจากที่เราได้รับโจทย์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาวางผังบริเวณคร่าวๆนะครับ ซึ่งจะมีดังต่อไปนี้นะครับ
เริ่มจากเราจะแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆนะครับ ก็คือส่วนที่1ครับคือส่วนของฟาร์ม โดยจะมีพื้นที่ 50% ของพื้นที่นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 10% เป็นส่วนผลไม้ เช่น มะม่วง กระท้อน ขนุนครับ 20% จะเป็นแปลงผักออร์แกนิกครับ จะเป็นพวกแตงกวากะหล่ำคะน้าสลัดนะครับ โดยจะมีบ่อน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อให้เป็นแหล่งหากินของสัตว์อีกด้วยครับ แล้วก็จะมีโรงเรือนสำหรับปลูกผักนะครับ ที่ต้องการให้ปลอดภัยจากพวกศัตรูพืชด้วย 5% นะครับสำหรับโรงเลี้ยงสัตว์ครับ เช่นพวกไก่พวกเป็ดครับ 15% ครับคือโรงจอดรถ แล้วก็เป็นส่วนของสวนทางด้านหน้าบ้านด้วยครับ ส่วนที่2ครับจะเป็นตัวบ้าน 30% ส่วนที่3ครับก็คือส่วนหลังบ้านอีก 20% นะครับตามระยะแนวร่นของทางกฎหมายนะครับ ในส่วนนี้เราจะมีศาลาอยู่บริเวณริมน้ำอีกด้วยนะครับ
ออกแบบภายนอก
พอเราได้ผังบริเวณคร่าวๆแล้วนะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์การใช้งานของลูกค้านะครับ เพื่อที่จะให้สัมพันธ์กับขนาดของตัวบ้าน ซึ่งจะมีดังต่อไปนี้นะครับ ผู้อยู่อาศัยจะมีทั้งหมด 4 คนนะครับ จะมีสามีภรรยา 1 คู่ และก็คุณตาคุณยายที่เป็นผู้สูงอายุอีก 1 คู่ครับ จากการสอบถามการใช้งานนะครับ เราก็จะสามารถแบ่งพื้นที่ออกเป็นก้อนๆได้ดังต่อไปนี้นะครับ ส่วนของห้องรับประทานอาหารและก็ห้องรับแขก ส่วนห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนสำหรับคุณตาและคุณยาย และก็ห้องนอนสำหรับแขกที่อยู่ทางด้านหน้าบ้านนะครับ เราจะสร้างการเชื่อมพื้นที่ตรงกลางนะครับ โดยแบ่งอาคารออกเป็นทางด้านซ้ายและทางด้านขวา โดยทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นของคู่สามีภรรยานะครับ ส่วนทางด้านขวาจะเป็นของคุณตาและคุณยาย และจะมีห้องนอนสำหรับแขกอยู่บริเวณทางหน้าบ้านอีกด้วยนะครับ เนื่องจากอาคารนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันตก เราจำเป็นจึงต้องสร้างพื้นที่สีเขียวขึ้นมานะครับ โดยการปลูกต้นไม้ขึ้นมาบัง เพื่อลดความร้อนเข้าสู่ตัวอาคารอีกด้วยครับ อาคารฝั่งขวานะครับจะถูกยกขึ้นจากพื้นดินเล็กน้อย เพื่อให้อากาศไหลเวียนจากทางด้านล่างได้ ซึ่งจะทำให้ตัวอาคารเย็นขึ้น และที่สำคัญยังป้องกันน้ำท่วมในฤดูน้ำหลากได้อีกด้วยครับ โจทย์ของลูกค้านะครับคือไม่อยากให้ตัวบ้านดูโมเดิร์นจนเกินไปนะครับ เราจึงพัฒนาจากรูปแบบอาคารที่เป็นกล่องนะครับให้กลายเป็นทรงจั่ว ซึ่งเป็นรูปแบบที่คนไทยคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ หลังคาจั่วนะครับเป็นหลังคาที่ระบายน้ำและระบายความร้อนได้ดี ซึ่งเหมาะกับประเทศไทยที่มีอากาศร้อน และก็มีหน้าฝนอยู่ในบางช่วงเวลาด้วยนะครับ เนื่องจากตัวบ้านนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ช่องเปิดอาคารพวกประตูหน้าต่าง ส่วนของทางหน้าบ้านนะครับจะถูกออกแบบให้เล็กเพื่อป้องกันความร้อนเข้าสู่อาคาร และจะมาเปิดโล่งในบริเวณหลังบ้าน เพื่อที่จะรับลมที่พัดเข้ามา และยังสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำได้ชัดเจนอีกด้วยครับ
ออกแบบภายใน
การวาง planning นะครับ หลังจากที่เราเดินเข้ามาตรงกลางบ้านนะครับ เราก็จะมองเห็นว่าอาคารถูกแบ่งออกเป็นทางด้านซ้ายและทางด้านขวานะครับ ซึ่งทางด้านซ้ายนะครับจะมีทั้งหมด 2 ชั้น ชั้นที่ 1 จะประกอบไปด้วยห้องรับแขก และห้องรับประทานอาหารนะครับ ที่มีลักษณะเปิดโล่ง เชื่อมกับพื้นที่ด้วยห้องน้ำและก็ห้องครัวนะครับ ส่วนชั้น2นะครับจะเป็นห้องนอนใหญ่ ซึ่งจะประกอบไปด้วยห้องนอน ห้องแต่งตัว และก็ห้องน้ำครับ อาคารฝั่งขวานะครับจะเป็นอาคาร 1 ชั้น ซึ่งเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่ต้องการเดินขึ้นบันไดสูงๆ และยังป้องกันการเกิดอุบัติเหตุหกล้มได้อีกด้วย เมื่อมองมาส่วนของหน้าบ้านนะครับ เราก็จะเห็นระเบียงที่ทอดยาวที่จะต้องเดินผ่านต้นไม้ไป นั่นก็คือเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ ซึ่งมีไว้สำหรับแขกนั่นเอง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ เกี่ยวกับงานออกแบบจากทางเรา DOES studio ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ